อ้าวโอ้ยทะเบียนรถแห้งๆพอเก่ามากจนมันห่างหัวตะมา
เอาตัวเก่ามันมาน้ำมันนี่
ห้างบ่ห้างครับ
ตืมใส่ตัวนี้ล่ะ
ห้างบ่ห้างบ่รู้เพราะว่ามันเสียงดังเด้อ
โอ้
เบื้องต้น
ยโทษเดี๋ยวโทษถามหนาสุปกรณ์เมืองกันน่ะ
โทรมาโทรมาเอิ้นมาผู้ใดก็ได้โทรมาเลย
โทษถามเหมือนเมืองมันสิเป็นจังไดก็โหลดห่างเป็นโอ๊ยแสนไข่เพิ่นยึดไปโหลดว่าต้องไปไทย
โทรมาเลยโทรมาเลย โทรมาโทรมา
ยึดไปเลยเอาไปเอาไปโหลดไป
เอาไปนี่เสียไปตรวจสอบ
ว่าต้องตรวจสอบเลยหัวหน้าคันอยากได้เอาไปเลยรถคันนี้
ดูมือมีหยังก็มา บ่มีอยากได้บ่มีบ่อยากได้ของผู้ใดก็ว่ากันตามระเบียบ
เพราะว่ารถบ่ได้ขี่ไปสายคันขี่เข้าไปหนองฮีก็ได้บ่ได้ว่าขี่ไปหน้าก็ยังมาสิ
รถบ่ได้ขี่ไปเนาะผมก็ขี่น้ำลังเทียไปจงมา
คือ
บ่ได้
มาบ่ได้
จังซี่เด้อผมสิว่าให้ฟังรถเนี่ยแ
บ่ต้องจังสี่จังสั้นดอกคันอยากได้เอาไปเลยรถห้างเนี่ยเอาไปเลยไป
ม่นเอาไว้ไสก็ได้คันผิด
คันอึดแนวกินปานน่ะ
โดยสภาพเด้อ แม่นเจ้าสิจอดไว้ซื่อหรือสิเอาไป
หยังกะสร้างบ่จำเป็นเลยบ่จำเป็นว่าสันก็ไปเอาไว้ศาลมา
ส่งนี่ก็สร้าง
จับคันนี้ไปหาเบิ่งเบิดบ้าน
ไปหาเบิ่งหมดบ้านไปเอาเลยไป
ไปหาเบิ่งสุพรรณเลยไป
พาไอ้ไปนะพาไอ้ไปนะ
บ่ต้องพาไปเจ้ามาหนีเองได้เจ้าก็ต้องไปได้
พาไอ้ไปนะ นั่นล่ะตัวนี้ ก็มีอยู่แล้วตัวนี้ผิดโดยสภาพเด้อ
ข่อยถามแน่เจ้าย้ายมาใหม่บ่
หื
เจ้าย้ายมาใหม่บ่
บ่ครับมันผิดโดยสภาพเด้อครับ
แม่นครับ ผิดโดยสภาพ
มันผิดเอาไปเลยข่อยบ่ไปไทยหมู่เจ้าเสียไปลงตมเอาไปใส่ก็เอาไป
เบิ้ลมันก็ฮู้ บ่ได้เอาไป
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ไปลูกเอาไทยกันไทยกันเอาไทยกันเอา
มันยังกะสร้างไทยโลดหมู่เจ้ามาลาล้านข่อยก็แล้วกันล่ะ
ไทยกัน
ใส่เข้ามาละล้าน
ไทยกัน
ถ่ายเลยถ่ายเลยเอา
เลย เอาเลย
ไทยกัน
ถ่ายเลยรถคันนี้มันห่างแล้วเจ้าว่าจักปีทะเบียนเฮาก็บ่ได้ใส่ถ่ายเลยตำรวจอยู่ซื้อรถคันนี้ขี่ไปหนองฮีก็บ่ได้ขี่ไป
แล้วข่อยอัดคลิปไว้กัน
พนมไพรก็บ่ได้แค่เงี้ยนอยู่ในบ้านขี่ไป
แล้วเกียร์ก็จูงมา
แล้วก็ขี่ไปพร้อมหมูลังเทียก็จูงมาพร้อม
เอาว่ากันไปเอาต่อเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เอา
เต็มที่หยังก็สร้างตำรวจมาสิมาละล้านบ่ยอมเพื่อกันเอาใบหลักฐานมาคันเสียวรถคันนี้ไปคันเสียวไปก็เอาไปเลย
เดี๋ยวผมถามกันผมเฮ็ดอีหยังผมถามกันเฮ็ดอีหยังคือว่าลาล้าน
ผมว่าบ่ทันได้เอารถไปเด้อครับ
เอา
ถามกัน
บ่หยังก็สร้างมาเว้าแบบ
ของ
เดี๋ยวถามกัน
นี้คือรถมันห่างมันผิดระเบียบ
ถามกันว่าผมลาล้านอีหยังเอาถามกัน
ลาล้านคือว่าฉันจะอยากได้รถนี่เอาไปเรามาถามว่ารถคันนี้จังสั่น
ผมสิมาอยากได้รถเจ้าไป
ไป
จังสี่
หยัง
ลูกไป
ดัดแปลงจังสั่นจังสี่
ไปลูกไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเต็มที่
เหตุจังสี่มันละล้านประชาชนชัดๆโดยที่เฮานี่
เอามาบังเอาบัง
บ่ได้ขี่ไปใส่เลยพร้อมรถ
เอา ถ่ายเห็นทอน้ำ
สิออกยังโควิดอ่ะ
เอา
ถ่ายเลยถ่ายเห็นทอน้ำ
ห่วย ว่าฉันยังมาเหตุจังสี่กับประชาชน
ถ่ายทอน้ำครับเอาเลยเอาเลยเต็มที่
บอกแล้วผมถ่ายเอาขนาดนี้
เอามันเอาแล้วตำรวจมาต้องมาเอารถเฮา
เอาถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำ
บ่ต้องไปฟังตำรวจ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
โอ้ยรถห้างปานนี่แม่เบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งตำรวจเลยมาเบิ่ง
เอาเบิ่ง
มาเบิ่งรถคันนี้บ่ได้ขี่ไปใส่เลย
เอาเต็มที่ ไปเลยไปเลย
ปาโถ
อ่ะถ้าสั้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นรถ
เอาไปรถเจ้าไปเลยขอบ่ไปไทย เจ้าไปเลย นี่เอกสารหนอนของเฮานี่หางแงอยู่ใน
เดี๋ยว
เอาของออกแล้วก็ค่อยเอาหลักฐานไปแสดงเด้อเดี๋ยวเอาไปตรวจสอบเด้อ
หัน เอาไปรถเราก็บอกไปว่าตำรวจน้องฮี
เอาไปตรวจสอบเด้อ
บ่ต้องตรวจเอาเจ้าไปเลยข่อยบ่ไปไทย
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าจะเอาไปตรวจสอบเด้อ
หมูเจ้าเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
เดี๋ยวตามไปโรงพักไปเอานี่เด้อ
บ่ตามข่อยบ่ตามข่อยบ่หยังข่อยบ่ได้ผิดกฎหมาย
เอาบ่ผิดก็บ่ผิดครับ
ข่อยบ่ได้ค้ายาข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย บ่ค้ายาบ่มีปัญญาจับเขาไม่จับรถห้างผู้เล่นครับ
เดี๋ยวว่า ไปยัง
เอาออก